สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับล็อตใหม่ของเรานะครับ สมุนไพรบำรุงไก่ชนนะครับ เถื่อนไก่ชนนะครับ สูตรนะครับผมสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ชุดนี้นะครับผมเป็นสูตรนะครับผม ปลากั้งแท้นะครับผมอ่าอันนี้เป็นปลากั้งแท้จากภูเขาเลยนะครับผมก็ได้มาล็อตใหม่อีกแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ประมาณเกือบสองร้อยกระปุกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ สำหรับพี่ที่จองผมก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็พามาดูล็อตใหม่นะครับผมว่า อ่าเป็นยังไงอ่าพามาดูเม็ดก่อนอ่าอันดับแรกเราต้องให้ดูเม็ดนะครับ อ่าเม็ดนะครับดูดูในส่วนของสมุนไพรนะครับ จะเป็นก้อนเป็นนี้ชัดเจนมากนะครับ อ่านะครับผม จะหอมนะครับหอมสมุนไพรมากนะครับ หอมสมุนไพรเลยนะครับผมเพราะว่าเป็นสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ พี่ๆนะครับที่ที่แบ่งไปแล้วนะครับผมซื้อไปแล้วนะครับตอนนี้แจ้งมานะครับผลงานเยอะมากนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับที่ที่เห็นชัดเจนคือไก่ไม่หอบนะครับ ไก่ไม่หอบนะครับถึงไก่จะแบบไม่โดนแดดนะครับผม ก็เอาไปชนเลยสองยกเงี้ยไม่หอบนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับสมุนไพรตัวนี้นะครับ อ่า ก็วันนี้นะครับพี่ๆนะครับคนไหนที่เลี้ยงไก่ไม่ไม่ดีขึ้นนะครับเลี้ยงไก่ที่แบบยังซีดนะครับยังซึมยังหงอยอยู่นะครับผม อยากให้ลองเปิดใจนะครับผมใช้สมุนไพรแท้บำรุงนะครับผมตัวนี้เถื่อนไก่ชนนะครับสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ๆเอาไปเลี้ยงนะครับผมไม่ต้องนะครับผมให้กินอะไรนอกเหนือจากตัวนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบอระเพ็ด เนื้อสดนะครับผม หรือสิ่งต่างๆนะครับผมพี่ๆไม่ต้องให้กินเลยพี่ๆลองให้กินแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมให้กินแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เราจะออกกำลังกายไก่ก็ได้หรือตากแดดก็ได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับอาทิตย์นะครับผมที่จะออกชนนะครับอาทิตย์สุดท้ายเนาะเราเตะเป้าเสร็จนะครับผม ดูไก่แข็งแรงสมบูรณ์เสร็จนะครับ ให้กินเลยนะครับเช้าสองเย็นสองนะครับหนึ่งอาทิตย์ก่อนออกไปต่อสู้นะครับผมจะเห็นความกระปี้กระเป๋าของไก่ชัดเจนมากๆนะครับผมก็อยากให้ลองดูนะครับผม ไก่ใครนะครับที่แบบว่าเปิดมุ้งมาเนาะแบบไม่ค่อยกระพือปีกตบปีกเบาๆนะครับผม ต้องลองดูครับสมุนไพรบำรุงไก่ชนนะครับสูตรเถื่อนไก่ชนตัวนี้นะครับผมสมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้ผมใส่ให้เยอะมากๆนะครับสมุนไพรผมผม ไม่มีใครใส่ให้ขนาดนี้มันมันเยอะจริงๆนะมันเยอะมากๆนะครับผม ก็ แล้วก็ที่สำคัญนะครับปลากั้งเป็นปลาที่หายากนะครับผมปลาที่หายากมากๆสูตรโบราณโบราณนะครับบอกว่าถ้าใส่ปลากั้งนะครับไก่จะคึกเป็นพิเศษนะครับผม คึกเป็นพิเศษนะครับผมอยากสู้อยากต่อสู้อยากดี นะครับผมตัวนี้นะครับอยากให้ลองนะครับผม ไก่ไข่นะครับผู้ที่หน้าซีดนะครับผมไม่สดนะครับผมอยากให้ลองไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับไก่พี่ๆจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม อยากให้เอาไปลองครับผม นะครับลองดูนะครับผมสมุนไพรนะครับผมบำรุงไก่ชนสูตรเถื่อนไก่ชนนะครับผมตัวนี้สูตรปลากั้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราขายยังไงนะครับผมกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมกระปุกละหนึ่งร้อยบาทมีอยู่เก้าสิบเม็ด มีอยู่เก้าสิบเม็ดย้ำนะครับมีเก้าสิบเม็ดนะครับผม เก้าสิบเม็ด อ่าอันนี้นะครับผมอยากมันมันคุ้มอ่ะสำหรับราคาหนึ่งร้อยมันคุ้มมากๆนะครับผม อ่านะครับผมก็อยากให้ลองนะครับผมก็ยังไงนะครับผมก็ฝากนะครับผมล็อตนี้ไว้ด้วยนะครับผมสูตรปลากั้งแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อยากให้พี่ๆนะครับลองเปิดใจนะครับผม เอาไปใช้ดูเรามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ อ่าเรามีค่าส่งนะครับหนึ่งกระปุกถึงสี่กระปุกเนี่ยค่าส่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมห้ากระปุกเราส่งฟรีสิบกระปุกนะครับเราส่งฟรีด้วยแถมด้วยหนึ่งกระปุกนะครับผมโอเคยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ